สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Facebook ครับ ทางช่องวินัยสุทธิแล้วก็ สวัสดีผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็มาติดตามหน่วยของ ไอ เอส ภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาดูนะครับ ระบบไฟ ของ ไอ เอส ภาพยนตร์นะ ก็ไม่ค่อยได้ดูนะครับผม แบบอย่างนี้นะครับ ก็ได้ดูแต่ช่วงเปิดเพลงฮะ ลุงแดง <laughs> มองหน้าหน่อยสิ ฮะ <laughs> ทักทายฮะ <laughs> ทีมงาน <laughs> จอ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับผม ไอ เอส ภาพยนตร์อันนี้ลงจอ ยี่สิบสี่ เมตร นะครับ ตู้เบสนะครับ พอดูจากช่องอื่นว่าข้างละยี่สิบใบก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับผม ไอ เอส ภาพยนตร์ ระบบไฟแสงสีนะฮะวันนี้ ไม่ได้ใช้ระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ แต่ว่าเจ้าภาพ อ่า ไม่ได้เอานะครับ ระบบ เจ็ดจุดหนึ่ง ก็เอาแบบสเตอริโอธรรมดานะครับ ของ ไอ เอส ก็มี นะครับ ระบบเสียงให้เลือกด้วยนะครับผม แต่วันนี้คืนนี้เจ้าภาพไม่เอา เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ เนี่ย เป็นระบบไฟที่สวยงามมากนะครับสำหรับ ไอ เอส ภาพยนตร์นะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ มี หลายอย่างพาชมนะครับผมระบบไฟของ ไอ เอส นะฮะ ไฟค้างคาวฮะ ไฟ อ่ายุค แปดศูนย์เก้าศูนย์นะครับ ไฟค้างคาว จอ ยี่สิบสี่ เมตร ในส่วนของ สามส่วนสี่หรือสี่ส่วนสามฮะ สวยครับ ระบบไฟของ ไอ เอส ภาพยนตร์ สวย ไฟสวยเป็น แอล อี ดี อย่างดีนะครับผม ไอ เอส ภาพยนตร์ดิจิตอล Movie เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เป็นหนังดังของจังหวัดสุรินทร์อีกหน่วยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าตู้เบสจะเป็นแบบไหน นะครับ เท่าไหร่นะครับ <laughs> ไม่ได้มาช่วงกลางวันนะครับผม เหมือนเดิมครับติดธุระ เดี๋ยวนับดูก่อน โอ้โห หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสี่ยี่สิบอืม ยี่สิบ ครั้งละยี่สิบใบจริงๆครับผม เสียงกลาง แปดใบ นะฮะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ นี่ก็จะเป็นไฟ ไอ เอส กิฟ ไอ เอส Disco อันนี้ไฟกระจายนะครับไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรแต่ผมเรียกว่าไฟกระจาย <laughs> สวยๆอะ ตอนนี้ ยังไม่ดีเจยังไม่เปิดนะครับผมทางเจ้าภาพกำลังทำพิธีอยู่นะ ก็ข้างในก็จะมี เวทีหมอลำนะฮะไม่รู้ว่า ช่วงหมอลำเล่นและหนังฉาย ระบบเสียง เข้าไปกับหมอลำไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้จะฟังได้หรือเปล่าฮะ วันนี้ค่ำคืนนี้ก็มี เจ ดี เอ็น ไอ โอ นะครับมาเป็นดีเจให้กับ ไอ เอส ภาพยนตร์นะ มาสร้างความสุขสนานให้ เอฟ ซี ได้สนุกสนานกันหน้าจอนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมี นักเต้นหรือเปล่านะครับค่ำคืนนี้ เพราะเขตนี้ผมก็แอดมินก็ไม่เคยได้มานะไม่เคยมา ไม่เคยได้สัมผัสว่า แถวนี้ จะมีนักเต้นหรือเปล่านะครับ ไอ เอส น่าจะมาลงเป็นครั้งแรกแน่นอนนะฮะน่าจะครั้งแรก ก็เป็นงานฉลอง อัฐินะฮะ ทำบุญอัฐิ นะครับผม รถไฟสวยนะครับ ฝากด้วยนะครับผม ไอ เอส ภาพยนตร์ดิจิตอลมูวี่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ต้องการหนังสักจอหนังดีๆนะฮะ ก็โทรได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ นะ หรือเข้าไปเพจ ไอ เอส ภาพยนตร์นะครับ สวัสดีครับ